พูดถึง keyword การทำโฆษณา Google เนี่ยจริงๆแล้วเราก็จะพอนึกออกอยู่แล้วใช่ป่ะว่าถ้าเราขายสินค้าแบบนี้นะครับลูกค้าที่เขาจะมา search หาสินค้าของเราเขาจะใช้ keyword ไหน แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนแบบเราไม่มีอะไรมายึดนะครับไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวนั่นแหละ คือเราไม่รู้ว่าแบบมันจริงตามนั้นหรือเปล่านะครับผมก็เลยจะพามาดูเครื่องมือนะครับที่ Google เนี่ยเขามีให้อยู่แล้วนะครับมันเรียกว่า Google Keyword Planner นะครับก็ถ้าใครเนี่ย login เข้ามาที่ตัว Google นะครับ Google Ads เนี่ยมาที่ตรงนี้เลยครับมาที่ Tools and Setting นะครับแล้วมาที่ตรง Keyword Planner โอเค Keyword Planner เนี่ยมันก็จะมี 2 ส่วนก็คือให้เราเนี่ยค้นหา keyword ใหม่ๆได้ ก็คือถ้าเราไม่มีไอเดียนั่นแหละนะครับมาเลือกอันนี้ และอีกอันนึงนะครับจะเป็น volume แล้วก็ forecast ก็คือถ้าเราเนี่ยใช้ keyword นี้นะครับในการทำโฆษณา ถ้าเราใส่งบตามนี้เราจะได้แบบยอดคลิกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้งบเท่าไหร่ก็คือจะใช้อันนี้นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยมาดูอันนี้ก่อนครับมาค้นหา keyword ใหม่ก่อนพอเราคลิกไปนะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่เป็น keyword หรือว่าเป็นสินค้าของเราก็ได้ ถ้าใครเนี่ยไม่มีไอเดียนะครับ ผมจะลองใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นรองเท้า sneaker อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ กด enter โอเค แล้วถ้าเกิดใครเนี่ยที่มีเว็บไซต์หรือว่า sale page นะครับ ก็เอา URL เนี่ยมาแปะตรงนี้ได้ คือ Google เขาก็จะมาวิเคราะห์นะครับว่าคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ sale page เราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย มันแบบมีใครที่แบบค้นหาที่มันอยู่ในกลุ่ม keyword นี้ไหมนะครับ แล้วก็เขาจะตัด keyword ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ เรากดตรงนี้ครับ get results เป็นกราฟนะตรงนี้ว่าแบบที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือแบบปีที่ผ่านมานะครับ ว่ามีแบบจาก keyword นี้นะครับรองเท้า sneaker เนี่ยมีผลการค้นหายังไงบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเพิ่มสูงขึ้นช่วงปลายปลายปีนะครับ อาจจะเป็นช่วงแบบ festive คนซื้อรองเท้าแบบได้โบนัส หรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญอะไรเงี้ยนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็จะสูงขึ้นตามปกตินะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรายการ keyword ที่เกี่ยวข้องกับคำนี้นะครับรองเท้า sneaker เราใส่เข้าไป แน่นอนครับก็เป็นรองเท้า sneaker อันนี้ โชว์ให้เห็นถึงเป็นค่าเฉลี่ยในการค้นหาแต่ละเดือนคือ 1,900 ครั้ง แล้วก็เนี่ยครับช่วงเดือนนี้ช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับมกราเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นเห็นปะจะเห็นกราฟนะครับ คือมันเป็นแนวโน้มว่ามีการค้นหาใน keyword นี้เยอะขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์การแบบเปลี่ยนแปลงว่ามันเพิ่มขึ้นจาก 3 เดือนที่แล้วเท่าไหร่นะครับ จากปีที่แล้วเท่าไหร่ แล้วตรงนี้ครับก็คือเป็นคู่แข่งนะครับใน keyword นี้คือมีคนอื่นอ่ะที่เขาทำโฆษณาใช้ keyword รองเท้า sneaker เนี่ยเยอะขนาดไหนก็คือเขาระบุมาว่า high ก็คือคู่แข่งเยอะนั่นเองนะครับ แล้วจะมีในส่วนของตรงนี้เป็นค่า bid นะครับ ค่าการประมูลนั่นเอง ถ้าเราอยากจะโฆษณาใน keyword นี้ แล้วถ้าเกิด ลูกค้าเนี่ยจะคลิกเข้ามานะครับ ในช่วงแบบช่วงที่คนอาจจะไม่ทำโฆษณาเยอะนะครับ คู่แข่งไม่เยอะนะ คือค่าคลิกมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แบบต่ำสุดนะครับ ช่วงต่ำเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 89 สตางค์นะครับ แต่ว่าช่วงไหนที่แบบคู่แข่งเยอะนะครับ คนค้นหาเยอะด้วยเนี่ย ก็จะอยู่ที่คลิกละ6บาท57 สตางค์นะครับอ่ะอันนี้คือเป็นในส่วนของรายละเอียดตรงนี้ว่าเขาเนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับใน report ตรงนี้ที่ต่อมาอย่างที่บอกคือถ้าเราไม่มีไอเดียนะครับ เราก็จะเห็นได้จากตรงนี้นะว่าคำที่มันเกี่ยวข้องกับรองเท้า sneaker มีอะไรบ้าง ก็มีเป็นภาษาไทยนะครับรองเท้า sneaker แล้วก็นี่ครับ sneaker สีขาวรองเท้า sneaker ผู้หญิงอย่างเงี้ยรองเท้า sneaker คืออย่างเงี้ยนะครับ อันนี้หลักๆก็จะเกี่ยวข้องกับการทำโฆษณา Google Search ใน Search Engine นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับพวก GDN น้อยกว่าคือ Display Network ที่เวลาเราไปเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วเว็บไซต์นั้นเขาเปิด AdSense ให้ Google เข้ามาทำโฆษณาเนี่ยก็จะมีโฆษณาใช่ปะอันนี้จะเกี่ยวน้อยกว่า อันนั้นจะเกี่ยวกับเรื่องของแบบเหมือนเป็นความสนใจ topic มากกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้คือหลักๆ คือในการค้นหาเลยนะครับ พิมพ์อะไรเข้าไปมันจะเกี่ยวข้องกับตรงนี้เยอะนะครับ ข้อแนะนำก็คือดูเป็น keyword แบบดีที่สุดนะ คือ keyword ที่มีคนค้นหาสูงนะครับ แต่ว่าคู่แข่งต่ำแต่ว่าในความเป็นจริงเป็นไงครับ ยากนะ <laughs> ยากไม่ค่อยมีนะ ยิ่งเป็นสินค้าที่คนใช้เยอะนะครับ มันจะยากหาแบบ keyword ประมาณนี้ครับ แต่ว่าก็มีนะ เนี่ยถ้าเรามาดูนะครับ แต่ว่ามันมีแบบที่เราเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับ หรือว่าข้อสังเกตนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย อย่างที่เห็นนะครับ อย่างเนี้ยรองเท้า sneaker ผู้ชาย 2020 นะครับ แน่นอน 2020 อันนี้ปี 2023 ไม่ค่อยมีคนค้นหาแล้วล่ะครับ เนี่ยเห็นปะยอดการค้นหาแบบเฉลี่ยต่อเดือนก็น้อยนะครับ คู่แข่งก็ปานกลาง จะมีอันนี้นะครับ รองเท้า sneaker อันเนี้ยผมคิดว่าคือก็ไม่ได้แย่นะ คือบางทีมันมีการพิมพ์ผิดนะครับ มันก็จะแบบการค้นหามันก็จะน้อยนะครับ แล้วก็คู่แข่งมันก็จะน้อยนะครับ ลองดูต่อไปนะครับMustard Sneaker Size ก็อันนี้มันก็จะเฉพาะเจาะจงนะครับ เราจำเป็นต้องมีสินค้านั้นขายนะครับ ถึงจะแบบทำโฆษณาใน keyword นี้ได้ แต่ถ้าเราไม่มีเนี่ยก็มันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่รู้จักนะครับ อันนี้มันก็เลยมีคู่แข่งน้อยนะครับ ตามนี้ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังทำให้เราเห็นเทรนด์ด้วยนะครับ นอกจาก keyword แล้วเนี่ยจะทำให้เราเห็นเทรนด์ด้วยว่า keyword แบบไหนเนี่ยมีคนค้นหาเยอะ แล้วก็อาจจะเป็นที่สนใจนะครับเราอาจจะมาคลิกตรงนี้นะครับ มันสอดได้ว่าใน 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะน้อยขนาดไหนนะครับเนี่ยถ้าเกิดคือมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ ตรงนี้หมายความว่าในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการพัฒนาในการค้นหานะครับพูดถูกหรือเปล่าคือมีคนค้นหาคำนี้เยอะขึ้นนะครับ ก็จะมีตามนี้แล้ว sneaker ราคาไม่แพงนะครับโรเจอร์ VVA นะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกการแบบค้นหาก็จะแบบพุ่งขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ย Gucci sneaker อะไรนะครับ เนี่ยพวกนี้นะครับ คือถ้าเรามีสินค้าพวกนี้แล้วด้วยนะครับ หรือว่าไม่มีนะ เราก็อาจจะแบบเอามาเป็นไอเดียก็ได้ว่าคนค้นหาสินค้าพวกนี้อยู่นะครับ ควรจะเอามาขาย แต่ก็ดูให้แบบเป็นการค้นหาเยอะๆนะครับ ถ้าเกิดจะแบบใช้เป็นไอเดียเนาะ เพราะว่าถ้าคำค้นหามันไม่เยอะเนี่ยแน่นอนครับ มันก็คือหมายถึงตลาดมันก็จะเล็ก หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาพวกนี้เนี่ยไปทำโฆษณาได้ คือเราสามารถก๊อปแบบนี้ได้นะครับ กดเลือกแบบนี้ แล้วก็เลือกทั้งหมดได้นะครับแล้วก็เลือก existing campaign ก็คือถ้าเราเนี่ยมีการสร้างแคมเปญโฆษณามาแล้วนะครับ อยากจะเอา keyword พวกนี้ไปใช้ในแคมเปญไหนก็เลือกได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเพิ่มแบบคือใน ad group ใหม่ คือสร้างเป็น ad group แบบเป็นใช้ keyword ใหม่เนี่ยก็เลือกแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็เลือกเป็นตรงนี้ได้ เป็นแบบเป็นจำกัดการค้นหานะครับ ว่าใน keyword เนี้ยเราจะเลือกแบบไหน มันจะมี 3 แบบนะครับ อันนี้คือค่อนข้างจะสำคัญ จะมีเป็น broad match ก็คือกว้างๆเลย ถ้าเกิดมีคนมาค้นหานะครับ เนี่ย อาจจะแบบพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ เป็นประโยคคำถามประโยคแบบอะไรก็ได้นะครับ แล้วเกิดมันมีคำพวกนี้อยู่ในประโยคนั้นนะครับ เช่นแบบ แนะนำรองเท้า sneaker ใส่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเลือกแบบนี้ อันนี้ก็จะเข้าข่ายนะครับเพราะว่ามัน broad คือแบบมันแค่จับคำนะครับ ขอให้คำค้นหาเนี่ยมีคำว่ารองเท้า sneaker นะครับ ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนนะครับ ถ้าเราเลือกเป็น broad match เนี่ย มันก็จะเข้าข่ายนี้นะครับ แต่ก็มีข้อระวังคืออันนี้มัน บางทีอ่ะการค้นหามันไม่ใช่ค้นหาว่าจะซื้ออย่างเดียวใช่ไหมครับ มันก็มีคนที่อาจจะแค่แบบไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีก็ไม่ค่อยมี potential เพราะว่าคนที่ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะครับ มันก็จะยากที่เขาเนี่ยจะซื้อสินค้านั้นเลยนะครับ คือเขาอาจจะ แบบเห็นเพื่อนใส่นะครับ เห็นเพื่อนพูดถึงรองเท้า sneaker โอเคมันคืออะไรนะครับ มาค้นหา อ๋อ โอเค รู้ละ แค่นั้นจบนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานะครับ คนพวกนี้ใช่ปะก็อันเนี้ยคือในส่วนของ broad match นะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็น phrase match ก็คือจะเป็นในคำค้นหาแบบเป็นประโยคนะครับ เช่น คล้ายๆเมื่อกี้นะครับ อะไรคือรองเท้า sneaker ถ้าเราเลือกรองเท้า sneaker เป็น keyword นะครับ เราใช้เป็น phrase match ก็จะเข้า เพราะว่าในประโยคนั้นนะครับ มันมีคำว่ารองเท้า sneaker เนี่ยต่อท้ายใช่ปะหรือว่าอยู่ในประโยคนั้นนะครับ อันนี้มันก็จะแคบลงมานะครับ คือไม่ใช่ว่าแบบใช้ประโยคอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็พวกตำแหน่งอะไรพวกนี้อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า จำเป็นว่าคำเนี้ย keyword เนี่ยมันจะต้องเป็นรองเท้า sneaker นะครับ มันถึงจะเข้าข่าย แต่ถ้าเป็นประโยคแบบยาวๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ แนะนำรองเท้าแฟชั่นณตอนนี้ระหว่างรองเท้า sneaker หรือว่ารองเท้าหนังอย่างเงี้ยแบบไหนมัน in trend มากกว่ากัน อันนี้ก็จะไม่เข้าข่าย เพราะว่ามันแบบจะกระจัดกระจายใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะถ้าเราเลือกเป็นแบบ broad match เนี่ยก็จะเข้าสำหรับตัวอย่างที่ผมเพิ่งบอกไป แล้วอันสุดท้ายก็คือแคบสุดคือ exact match คือตามนี้เท่านั้นนะครับ คือถ้ามีคนมาค้นหานะครับคำว่ารองเท้า sneaker แล้วถ้าเราเลือก ตั้ง keyword นี้เป็น exact match นะครับ เขาจำเป็นต้องพิมพ์คำว่ารองเท้า sneaker เท่านั้นนะ มาแบบเป็นประโยคยาวๆอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ หรือว่าเว้นว่างตรงนู้นตรงนี้นะครับ ไม่ได้ คือต้องเป็นตามนี้เท่านั้นถึงจะเข้าข่ายเนาะ อันนี้ก็คือในส่วนของ keyword ว่าเราเนี่ยมีการตั้งค่าแบบไหนบ้างนะครับ ให้เราเนี่ยเลือกได้ว่าเราจะตั้งค่าแบบไหน แต่ว่ามันก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับ ผมจะลองตั้งค่าแบบนี้แล้วกัน broad match แล้วก็ add to keyword to create plan นะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ มันก็จะมาอยู่ใน plan ตรงนี้นะครับ คือเราสามารถแบบกดแล้วก็แบบสร้างโฆษณาได้เลย หรือว่าเลือกเป็น ad group ตรงนี้นะครับ ว่าเราเนี่ยอยากจะใส่ไปใน ad group ตัวไหนเนาะ แต่ว่าในส่วนของเมื่อกี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างก็คือสมมุติว่าเราจะใส่เป็น broad match นะครับ ก็คือ ไม่มีอะไรครับ คือแค่ใส่ไปตามนี้ครับ มันจะแปลว่า broad match คือตามนี้นะครับ keyword เท่ากับ broad match นะครับ คือ keyword เฉยๆ มันจะแบบรู้กันว่าเป็น broad match นะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่เป็นแบบ phrase match ก็คืออย่างนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายฟันกระต่าย มันก็จะอยู่ในรูปแบบของประโยคนะครับ คือคำนี้มันจะไปอยู่ในประโยคไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าคือต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องมีทั้งหมดแล้วก็เรียงกันนะครับ ต่อมานะครับเป็น exact match คือแบบตามนี้เท่านั้นก็คือเราใส่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับว่าสมมุติว่าเราเนี่ยไปสร้างโฆษณานะครับ แล้วก็ในส่วนของการใส่ keyword เนี่ย ถ้าเราอยากจะใส่แบบตามนี้นะครับ broad match phrase match หรือว่า exact match เนี่ย เราควรจะใส่แบบไหนนะครับ ก็คืออันนี้นะครับคือ broad match ใช่ป่ะอันบน exact อันล่างเป็น broad นะครับ แล้วก็อันนี้แล้วกัน อันนี้เป็น phrase match นะครับ phrase match <laughs> สำเนียงเยอะหน่อยนะครับ โอเคก็นี่ครับ exact match broad match แล้วก็เป็น phrase match อันนี้ครับอันล่างสุดเนาะอันนี้คือเป็นไอเดียในการให้เราเนี่ยใส่ keyword นะครับ นอกจากที่เราจะไปหา keyword มาแล้วเนี่ยในการใส่ keyword ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือในการเลือก keyword มาใช้นะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับ ถ้ามีคนมาพิมพ์ค้นหาว่า sneaker คือนะครับ แปลว่าเขาไม่มีข้อมูลและเขาก็อาจจะไม่ซื้อนะครับ นั่นแหละครับ คือผมอยากจะให้วิเคราะห์ดูดีๆว่าสิ่งที่เราต้องการจะทำโฆษณาเนี่ยคือกลุ่มลูกค้าเราอยากจะ target ไปที่กลุ่มไหน ถ้าเราอยากจะแบบคือเป็น educator นะครับ คืออาจจะ ขายสินค้าที่คนอื่นไม่ค่อยมีขายนะครับ แล้วก็เป็นแบบเป็นคนที่มีสินค้าเนี้ยเจ้าแรกนะครับ คนทำบริการเนี้ยเจ้าแรกๆนะครับ เราก็อาจจะต้อง มาทำโฆษณาในวิธีนี้ คือเราต้องแบบทำคอนเทนต์แบบ educate หน่อยนะครับ แบบสอนอธิบายว่าสินค้าของเราคืออะไรนะเผื่อยกตัวอย่าง สมมุติว่าลูกค้าคนนี้เขาเคยได้ยินเกี่ยวกับสินค้าหรือว่าบริการนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นสินค้าหรือว่าบริการที่คนส่วนใหญ่รู้จักอยู่แล้วนะครับ ถามใครก็ไม่ได้ใช่ปะเขาเลยมา search ใน Google นะครับ ถ้าเราเนี่ยใช้ keyword นี้นะครับ สินค้าของบริการคือ แปลว่าเราต้องการจะ target คนที่ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับสินค้านั้นๆ เพราะฉะนั้นเราจะ expect หรือว่าคาดหวังไม่ได้ว่าคนคนนั้นจะมาซื้อสินค้าหรือบริการเรานั้นทันทีใช่ปะล่ะ คือมันจำเป็นต้องเป็นการทำ funnel นะครับ คือแบบทำคอนเทนต์ไว้ก่อนแบบสอนนะครับว่าสินค้าอันนี้มันคืออะไร มันเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วเราอาจจะมาทำ retargeting ภายหลังนะครับ จะใน Facebook หรือใน Google ผ่าน Google Display Network อย่างนี้ก็ได้นะครับ คือถ้าเราเนี่ยขายสินค้าที่แบบประมาณนี้นะครับ คนยังไม่แบบรู้จักเท่าไหร่เป็นสินค้าใหม่ๆ เราอาจจะต้องมา keyword แบบนี้นะครับ คืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะขายเลยนะครับ เราไม่ควรจะเอาพวกคืออะไรเงี้ยนะครับ sneaker คืออะไรเงี้ย คือคนยังไม่รู้จัก sneaker ก็ไม่น่าจะซื้อเลยใช่ปะเราควรจะเอาคำคำนั้นออกนะครับ รวมถึงพวก ราคาถูกอะไรเงี้ยนะครับ มันแปลว่าคือถ้าสมมุติเราขายสินค้าที่ไม่ราคาถูกนะครับ แน่นอนว่าคนที่หาราคาถูกเขาก็จะไม่ซื้อจริงปะเพราะว่าเขา concern เกี่ยวกับราคานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับว่าถ้าเราจะทำโฆษณา keyword ไหนเนี่ยไม่ใช่ว่ามีคนค้นหาเยอะคู่แข่งน้อยนะครับ ต้องมาดูก่อนว่าคือจุดประสงค์ในการค้นหาคำคำนั้นนะครับ คนที่มาค้นหาใน Google เนี่ยเขาแบบเป็นคนยังไงนะครับ อยู่ในโหมดไหนนะครับ โหมดซื้อหรือว่าโหมดหาข้อมูลนะครับ โอเค แล้วถ้าเกิดเราไม่อยากจะ target ไปที่คนที่มาค้นหาคำพวกนี้ใน Google นะครับ เราสามารถมาสร้างเป็น negative keyword ได้ negative keyword ก็คือ keyword ที่เราจะไม่ให้แบบมาอยู่ในโฆษณาของเรา คือถ้ามีคนมาค้นหาคำนี้คือไม่ให้โชว์นะครับ ว่างั้นเถอะนะ ก็ตรงนี้ก็มาสร้างได้นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับ sneaker คือเนี้ย อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็อันนี้เป็น exact ก็ได้นะครับ คือไม่เอาคนที่ค้นหาคำนี้เลยนะครับ sneaker ราคาถูกอะไรเงี้ย อะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับราคาถูก แล้วก็แบบยังไม่มั่นใจเงี้ย ผมก็จะไม่ค่อยแบบเลือกไปทำโฆษณานะครับ ก็เป็นตามนี้ แล้วก็เราสามารถเซฟไว้ได้นะครับ คราวนี้เวลาที่เราจะทำโฆษณาเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของ negative keyword เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเลือกได้ สมมุติว่าถ้าเรากำลังทำโฆษณาจริงนะครับ เราก็มาใส่ตรงนี้ได้นะครับ negative keyword เราไม่เอาอันไหนก็ เอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับ แบบนี้ ครับ ก็เรียงเรียงกันไปนะครับ ตามนี้เนาะ ก็โฆษณานี้ก็จะไม่ target คนที่ search คำพวกนี้นะครับ ตามเงื่อนไขที่เราใส่ตรงนี้ครับ โอเคครับ ต่อมามาดูตรง forecast นะครับ มาดูว่าการประมาณการในอนาคตนะครับ ถ้าเราเนี่ยใช้ keyword นี้โฆษณาไปนะครับ มันจะได้ผลยังไง แล้วก็รวมถึงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เรามาดูนะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยทำโฆษณาไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตรงนี้กันนะครับ เป็นคลิกแล้วกัน เราจะวัดจากคลิกแล้วกันนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราเนี่ย มาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะมีเท่านี้นะครับ 87 คลิกอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบคือได้ผลยังไงนะครับ สมมุติว่า 87 คลิกนะครับ เราก็ต้องจ่ายเงินอยู่ที่ 1,600 กว่าบาทนะครับแล้วก็จะได้เป็นค่าเฉลี่ยในการคลิกเนี่ยอยู่ที่ 19.25 บาทต่อคลิกนะครับอันนี้คือจะทำให้เราเห็นว่าถ้าเราทำโฆษณาไปนะครับ ก็ในคำนี้นะครับ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เกิดขึ้นนะครับลดมาที่ 60 คลิกนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ 60 คลิกเนี่ย เราต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ 650 บาทนะครับประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ 60 คลิกเนาะ คราวนี้เราก็จะแบบพอกะกะได้นะครับ ว่าถ้าเราอยากจะให้คนเนี่ยคลิกมาเยอะๆนะครับ เป็นหลายร้อยอะไรเงี้ย ลองแบบเฉลี่ยขึ้นไปนะครับ มันจะได้เท่าไหร่อันนี้ก็จะพอบอกได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าเนี้ยมันแค่เดือนเดียวนะครับ เดือน March นะ ถ้าเราเนี่ยลองเปลี่ยนนะครับ เป็น March จนถึงแบบสิ้นปีเลยแล้วกัน มันก็จะเป็น report ใหม่ให้เราเห็นละ สมมุติว่าเราทำโฆษณาไป ทุกวันนะครับ ทุกวัน แล้วคือเราอยากจะได้แบบเท่านี้นะครับ 900 คลิกเนี่ยครับ มันจะเป็นค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ ตามนี้คือเราจะได้อยู่ที่ประมาณ 900 คลิกนะครับ แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นค่าเฉลี่ยค่าใช้จ่ายต่อวันนะครับ ถ้าเกิดเราทำโฆษณาไปอย่างเงี้ย คือตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณอาจจะ 60 นะครับ ถ้าเราทำไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ ถึงสิ้นปีเนี่ยเราก็จะจ่ายอยู่ที่ 17,000 นะครับ เราก็จะได้ผลตามนี้ก็คือจ่าย 17,000 นะครับ 17,400 ก็จะได้ประมาณ 900 คลิกนะครับ ในการทำโฆษณา Google Ads นะครับ ถ้าเราอยากจะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด แล้วก็ทำได้แบบคุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็จำเป็นต้องมีเว็บไซต์หรือว่า sale page เพื่อให้เราเนี่ยเก็บข้อมูลได้นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ เวลาที่เรา search หาอะไรใช่ปะมันก็จะพาไปที่เว็บไซต์นะครับ ก็นั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะจำเป็นนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีเว็บไซต์หรือว่า sale page แล้วก็ไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับ ผมก็มีคลิปวิดีโอสอนนะครับ กดดูที่ลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ หรือว่าที่มุมขวามือข้างบนได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับ และถ้ายังไม่ได้ติดตาม อยากจะติดตามไปเรื่อยๆเนี่ยก็กด Subscribe และกดเครื่องหมายกระดิ่งครับ ตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจขึ้นมานะครับ กดดูได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเจอกันที่คลิปนั้นต่อครับ